มุนกิ๊กดู นี่แหละครับเป็นความสามารถในด้านชกมวยไทย ขมุนกิ๊กถ้าไม่เนียบจริงก็ไม่ส่งเข้าประกวดไม่ส่งชิงแชมป์ ดูซิว่าคู่นี้ไม่ทราบว่าเคยเจอกันมาหรือเปล่า แม่ สาวสรรค์นั้นคาดเข็มขัดขึ้นไปโชว์ด้วยเลย บอกถ้าข้าไม่แน่จริงข้าไม่เป็นแชมป์หรอกขมุนกิ๊ก ถ้าเธอแน่จริงเธอก็ชิงข้าให้ได้ วันนี้จะยอมกันหรือเปล่าต้องดูการใช้ศิลปะแม่ไม้มวยไทย มาเป็นเครื่องตัดสินว่าใครชนะใครแพ้ ดูอย่างนี้ก็ดูไม่ออกว่าใครจะชนะ แล้วคู่จากคู่นี้ต่อไปจะเป็นตาต้ากับ จากหงทองเลี้ยงประเสริฐนะครับคู่นี้ ก็ชิงแชมป์อีกหรือเปล่า แล้วเป็นมวยคู่แก้มืออีกต่างหากนะครับ หงทองเลี้ยงประเสริฐมาขอแก้มือกับตาต้า แล้วตาต้าตอนนี้เป็นแชมป์แล้วก็เอาแชมป์ไปเดิมพันด้วย แม่ ได้ดูมวยป้องกันแชมป์สองคู่ติดกันเลย คู่นี้ก็สาวสรรค์ แม่ดูลำมวยแล้วก็ ไม อายคนที่ชกมาก่อนเลย นี่ มวยไทยต้องมีการรำมวยก่อนจะทำ หน้าที่ชก ต้องรำมวยก่อน ไม่ใช่มวยสากลนะครับมวยไทยต้องรำนะครับไม่ว่ามวยผู้หญิงผู้ชายต้องรำทั้งนั้น เพราะว่ามันเป็นศิลปะของเราเราต้องทำให้ดีเยี่ยม แม่น้องกิ๊กก็ไม่ธรรมดาครับขมุนกิ๊กไม่ใช่น้องกิ๊กประธานโทษ ลำมวยเสร็จแล้วตอนนี้กรรมการเรียกมา เตือนกติกาก่อน เอาคู่นี้สาวสัตว์เป็นแชมป์ครับแต่ดูที่ว่าแม่ ดูที่ว่าคนเป็นแชมป์นั้นเขาชกยังไงเขาถึงเป็นแชมป์ขมุนกิ๊กกับแม่ขมุนกิ๊กทักทายด้วยถีบขวาเลย ดูท่าขมุนกิ๊ก บอกแม่ ทักทายด้วยถีบขวาทีบอีกแล้วครับ สาวสัตว์ยังไม่ออกอาวุธเลยครับยังดูเชิงดูก่อน ว่าขมุนกิ๊กเขาจะมายังไง เตะขวาเบาๆมาได้ทีนึงติดปลายนวม ไปพับนอกโอ้โห เตะลูกนี้ ไม่หยอกเลยครับเตะอย่างนี้เอาจริงแล้ว ขมุนกิ๊กอย่าให้เตะบ่อยนะครับอย่างนี้ถ้าโดนบ่อยๆไม่ดีครับไม่ดีเดี๋ยวยางแตกก็เป็นเรื่อง แม่คู่นี้แชมป์เป็นเดิมพันครับเอาแลกเตะคนละดอก ขมุนกิ๊กก็มองหน้าเฉยเลยไม่กระพริบตาเลย สาวสันบอกว่ามองยังไงมองมาเพื่อน ถ้าจะออกอาวุธอย่างเดียว มองหน้าไม่ได้แต้มต้องออกอาวุธถึงจะได้แต้ม ดู ไอ้พับนอกอีกแล้วสาวสันโอ้โห โดนดีๆไม่ดีนะครับโดนบ่อยๆ อย่าให้เจาะบ่อยนะครับถ้ายางรั่วแล้วโอ้โห โดนขอบกางเกงทีนึงจะเป็นปลายเท้า ยังไม่เข้าข้อ สาวสันเตะดอกนี้ ขมุนกิ๊กกับ ดูแล้วเป็นมวยนะครับขมุนกิ๊กก็เป็นมวยดูแล้ว แต่อายุอานามนั้นไม่ทราบว่าใครแก่กว่ากันใครอ่อนกว่ากัน หน้าตาก็ยังเด็กๆอยู่นะครับดูแล้ว ยังมอต้นๆ ถีบขวาต่อยขวาแต่ก็ไม่โดนเตะขวาไปทีก็ไม่ถึงขมุน เตะพับนอกอีกแล้วครับโอ้โห สาวสันนี่แม่ จ้องจะต่อยางอย่างเดียว หมดยกครับหมดยก ขมุนกิ๊กน้ำเงินสาวสันแดง ดู กรรมการสั่งชกแล้ว ยกนี้ยกสองแล้ว ดูเชิงกันมาหนึ่งยกเต็มๆโอ้โหเตะแรงครับสาวสัน ขมุนกิ๊กก็เตะแรงครับจะไม่ถึง เอาแลกกันคนละทีคนละดอก ใครจะโอ้โหมา เข้ามาเพื่อนจะแน่จริงเตะเข้ามา นี่แหละครับ เตะพับนอกทีขวาโอ้ ขมุนกิ๊กเดินเข้ามาใหม่ โอ้โห เป็นมวยจังหวะสองด้วยกันทั้งคู่ ดูที่ว่าใครจะออกก่อน ทีขวาไปทีต่อยขวาเตะซ้ายก็ไม่โดนขมุนกิ๊ก สาวสันหลบ เตะพับนอกทีนึงโอ้โหขมุนกิ๊กก็เตะต่อไปได้ทีนึงที่พับนอกเหมือนกัน ดังเพี้ยใหญ่ การสั่งให้ชก แม่ ออกก่อนแล้วกลัวพลาดทีไม่ถึงโอ้โห มวยไทยนั้นออกแล้วต้องให้ถึงนะครับถ้าออกวืดนี่แม่โดนกินเปล่าตลอด เพราะว่าเขาจ้องจะซ้ำอยู่แล้ว เตะพับนอกเตะซ้ายโอ้โหเตะตาซ้ายตาขวาเลยสาวสัตว์ โอ้โห ลูกสาวใครตัวแค่นี้เก่งจริงๆ ขมุนกิ๊กก็ยังเข้า ดูสิว่าจะทำยังไง เตะขวาได้ทีนึงเตะซ้ายโอ้เตะขวาต่อยขวาเตะซ้ายนี่ สาวสันทำได้ขมุนกิ๊กก็ทำได้ แม่ลูกนี้ทีมบ้างแล้วโอ้โห เตะขวาต่อยขวา สาวสันเตะขวาต่อมา โอ้ขมุนกิ๊กนี่การมวยอย่างนั้นจะไม่เป็นมวยนะครับแต่แม่พอออกอาวุธคู่เพชรพันทองกับ ยอดเพชรพัวอยู่นะครับตอนนี้ยกที่สาม ขมุนกิ๊กน้ำเงินสาวสันแดง ทำท่าจะถีบแต่ไม่ถีบเพราะจังหวะไม่ให้ ถีบขวาโอ้ยสาวสันก็ตอบมาด้วยเตะขวา เตะขอบกางเกงดอกนี้ โอ้โหคนละดอกครับคนละท เตะขวาแล้วอ้าวโห โอ้โห แลกกันคนละที โดนด้วยกันทั้งคู่ สาวมันก็สาวเหมือนกันออกแข้งก็ออกเหมือนกันเอา โอ้โห ออกอาวุธเหมือนกันเลยครับมวยคู่นี้เอา ไม่ออกก็ออกเป็นชุด โอ้โห อันดู อัน ได้ไม่ออกก็ไม่ออกแต่พอได้ออกออกเป็นชุดๆเลย โอ้โห ต่อยขวาเตะขวา ขวาไม่โดนเอาต่างคนต่างสาวมาต่างคนต่างตี เข้าซ้ายทีนึง ออกอาวุธก็ออกเหมือนกันไม่ออกก็ไม่ออกเหมือนกันพอออกแล้วก็ใส่กันเต็มๆเลยเป็นชุดๆหมดยกที่3ครับ ระหว่างขมุนกิ๊กกับสาวสัตว์
ยกที่สี่
หน้าตายังเด็กๆนะครับเนี่ยโห ยังชกได้อีกหลายปีถ้าหากว่ารักศิลปะแม่ไม้มวยไทยอย่างนี้ไปเรื่อยๆเพราะว่ายังเด็ก เตะขวา ไปทางซ้ายทางขวา ทีขวาสาวสันทีขวาทีนะครับมุนเตะไม่ถึง จับเสียบเข้าซ้ายเตะขวาสาวสันก็เตะขวาโอ้โห ไม่ออกก็ออกกันเป็นชุดๆเลย โอ้โห เวลาได้ไม่ออกก็ไม่ออกเหมือนกันเวลาออกก็มาก็แม่ใส่กันเป็นชุดๆ โอ้โห ต่อยขวา มุนกิ๊กจะทำท่าจะเข้า ดู ต่อยขวาไม่โดนลูกนี้เตะขวาก็ติดนวมโอ้โหจับเสียบเข้าซ้าย ยังซ้อมมาดีด้วยกันนะครับยังไม่ได้หายใจทางปากด้วยกันทั้งคู่ ถือว่าซ้อมมาเยี่ยมด้วยกันทั้งคู่ สาวสันก็รออยู่ว่าขมุนกิ๊กจะมายังไงไอ้ขวาไอ้ขวาทีนึงสาวสันก็ต่อยขวาแล้วตบ เตะซ้ายเตะขวาไอ้เข่าขวาทีนึง แม่สาวสันก็ตบด้วยเข่าขวา ก่อนจาก แม่หน้าตาจะแดงกลับมาด้วยกันทั้งคู่ ถีบขวาไปที่ยอดอกทีนึง แม่ ลูกถีบนี่ถ้าถีบไม่ดีเจ็บนะครับไม่ใช่ไม่เจ็บ ลูกนี้เตะก็ไม่ถึงโต้ หมดยกที่สี่ครับ ดูสิว่ายกนี้จะเป็นยังไง เตะขวาโอ้โห เอาละครับขมุนกิ๊ก สาวสันก็รอจังหวะสองอย่างเดียวตอนนี้ เตะขวาไปโอ้โห น้ำกระจายเลย ขมุนกิ๊กก็ คอยจับตี จับได้หรือไม่ได้จับได้แล้วเลยเสียบหรือไม่ได้เสียบ จังหวะมันยังไม่ให้ ถีบขวาเบาๆมาทีหนึ่งสาวสัน ขมุนกิ๊กก็โห แม่เอานวมแต่นวมถือว่าสงบศึกหรือเปล่า โอ้โหเอา โอ้โยนเข่าไปที่สองดอกขมุนกิ๊ก ดูตัวเวลาที่ยังเหลือนั้นใครจะได้ เสียบเข้าโอ้โหโดนต่อยก่อนจากอีกดอกหนึ่ง หมดยกครับหมดยก ครับเดี๋ยว ขอกราบเรียนเชิญท่านกำนันวิเชียร ภิรมย์ชมนะครับมามอบรางวัลให้กับผู้ชนะคู่นี้ กรรมการชูมือให้สาวสรรค์ชนะครับฝ่ายแดง ขอกราบเรียนเชิญท่าน